ถ้าบอนสีชายชลที่บ้านของเพื่อนๆคนไหนมีอาการแบบนี้นะคะ มีพื้นใบที่ซีดนะคะ ไม่มีสีสัน แล้วก็พื้นใบไม่มันวาว สีแดงที่ป้ายออกมานะคะเพื่อนๆ เป็นลักษณะสีแดงแบบด้านๆนะคะ ซีดๆจืดๆ เดี๋ยววันนี้รอมาฟังนะคะ สวนสวยจะแชร์ให้ฟังว่าเราจะแก้ปัญหายังไงนะคะ ในการที่จะให้ใบบอนสีชายชลกลับมามีสีแดงที่สดใสนะคะการป้ายสีแดงนะคะ ให้มีความมันแวววาวแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้มีเคล็ดลับที่ทำได้ง่ายมากๆนะคะ ที่หลายๆคนมองข้ามไปนะคะ เดี๋ยววันนี้สวนสวยจะแชร์ให้ฟังนะคะตอนนี้บอนสีชายชลของสวนสวยนะคะ แข็งแรงนะคะ เจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่แล้วนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ หลอดใหม่ที่กำลังจะแทงขึ้นมานะคะ แดงมาทั้งหลอดเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ก่อนนะคะเคยกลัวนะคะ หาน้ำยาเร่งตัวนั้นตัวนี้นะคะเพื่อนๆ มาเติมนะคะ ลงไปในกระถางบอนสีนะคะ ปลูกก็ต้องปลูกไว้ในถุงอบนะคะ เพื่อต้องการเร่งให้เขาเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว และต้องการให้เขามีใบนะคะ ที่ป้ายและแดงแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แต่หลังจากตอนนั้นนะคะ ที่สวนสวยทำแล้ว บอนสีชายชลนะคะ เปื่อยเน่านะคะเพื่อนๆ และก็กลับดาวบอนของเขาไปนะคะ ก็กลับมาใช้วิธีธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ การเลี้ยงด้วยวิธีธรรมชาติก็คือการเลี้ยงนอกตู้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ให้เขาได้รับแสงแดดรำไรนะคะ ในช่วงเช้าไม่เกินประมาณอ่าสัก สองสามโมงเช้านะคะ สำหรับบอนสีชายชลนะคะเพื่อนๆ อย่าให้เขาโดนแดดที่อ่าเกินกว่านี้นะคะ อย่าให้เขาโดนแดดโดยตรงนะคะ เกินกว่า สองสามโมงนะคะ เพราะเขาเป็นบอนสีที่เวลาโดนแดดแล้วนะคะ ขอบใบเขาจะเหลืองเร็วนะคะ ใบซีดนะคะ ใบซีดพื้นใบไม่มีความมันวาวนะคะ พื้นใบจะมีลักษณะด้านนะคะเพื่อนๆ จุดลายอะไรอย่างเงี้ยจะซีดจางหมดเลยนะคะ ถ้าหากบอนสีชายชลของเพื่อนๆนะคะ พื้นใบมีความด้านสีไม่เข้มแดงจัดมันวาวแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ให้ลองเปลี่ยนสถานที่ตั้งกระถางนะคะ ให้ยกเข้าไปไว้ตรงร่มรำไรค่อนข้างร่มเลยนะคะ แล้วก็อย่าให้เจอแดดจัด เพราะว่าการที่บอนสีชายชลของเราเจอแดดจัดนะคะ จะทำให้พื้นผิวของใบมีความด้านนะคะ สีที่ป้ายออกมาจะไม่เข้มจัดมันวาวแบบนี้นะคะเพื่อนๆ และก็เมื่อเจอกับศัตรูพืชนะคะเพื่อนๆ สวนสวยก็ใช้แค่น้ำหมักยาสูบเส้นนะคะ แล้วก็เปลือกไข่แบบนี้ค่ะ อย่างที่แชร์ให้เพื่อนๆฟัง บอนสีที่เพื่อนๆเห็นสวยๆอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮกหลงนะคะ ต่างๆที่สวนสวยถ่ายให้ดูทุกๆวันนะคะ นี่ค่ะ อีเหนาที่ใบใหญ่โตนี้นะคะ ผ่านระยะเวลาการอ่า พักฟื้นนะคะ ดูแลขึ้นมาใหม่นะคะ ตั้งแต่เดือนมีนาที่ผ่านมานะคะ มีนาเมษาพฤษภามิถุนา สวนสวยใช้เวลาในการ พักฟื้นเขาขึ้นมาใหม่นะคะ ประมาณ ห้าหก เดือนประมาณนี้นะคะ เขานะคะกลับมาสวยนะคะเพื่อนๆ ทุกๆต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ บอนสีตัวนี้นะคะเพื่อนๆ เมื่อ ห้า เดือนที่แล้วนะคะ เมื่อ สี่ เดือน ห้า เดือนที่แล้วนะคะ มีแค่สองใบ แค่นี้เลยค่ะเพื่อนๆ สองใบที่ ที่อาการย่ำแย่มากนะคะ แล้วสวนสวยก็พักฟื้นนะคะ เปลี่ยนดินปลูกใหม่นะคะ แล้วก็แค่รดน้ำนะคะ ใส่ปุ๋ยตามระยะเวลา แล้วก็ดูแลไม่ให้เขามีแมลงมารบกวนเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆ เขาก็เจริญเติบโตต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้เขาแตกกอนะคะเพื่อนๆ แตกกอแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ บอนสีกวนอิมนะคะ เป็นบอนสีที่แตกกอง่ายนะคะ ได้อายุประมาณ สี่ห้า เดือนปุ๊บ ถ้าเขาเจริญเติบโตต่อเนื่องได้ตลอดนะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่องการแตกกอแตกหน่อนะคะเพื่อนๆ เขาแตกกอแตกหน่อได้ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ได้เติมสารอาหารอะไรมากมายนะคะ ตัวนี้แค่ใส่ปุ๋ยละลายช้าตามธรรมดานะคะเพื่อนๆ ป้องกันศัตรูพืช แล้วก็ใช้ดินหมักใบมะขามใบก้ามปู แล้วก็ตั้งให้เขาได้รับลมแสงแดดตามธรรมชาติให้พอเหมาะนะคะ ตัวนี้เขาใบใหญ่ยาวมากๆเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะ นี่ใบใหญ่เรียวยาวอันนี้นะคะ ถ้าหลายๆคนเห็นก็คงคิดว่าอายุเขาน่าจะเป็นปีแล้วใช่ไหมคะตัวนี้ แต่จริงๆไม่ค่ะ เมื่อ สี่ห้า เดือนที่แล้วนะคะเพื่อนๆ เขามีแค่สองใบแค่นี้นะคะ เป็นต้นเล็กๆนะคะ เปื่อยเน่าใกล้จะตายแล้วนะคะ เติบโตขึ้นได้อย่างรวดเร็วมากๆนะคะ และแถมมีความแข็งแรงนะคะ และสวนสวยก็สามารถขยายพันธุ์เขาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เกิดจากการขยายนะคะ นี่ค่ะ ภายใน สี่ห้า เดือนตัวนี้นะคะ สวนสวยได้ทั้งกอบอนสีที่ใหญ่โตนะคะ และแถมได้ขยายพันธุ์ออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือ อ่าเป็นเคล็ดลับที่สวนสวยนำมาแชร์แบ่งปันบอกให้กับเพื่อนๆนะคะ คนที่ปลูกบอนสีด้วยกันนะคะ ถ้าอยากให้บอนสีสวยนะคะ เคล็ดลับนะคะไม่มีอะไรมากเลยนะคะเพื่อนๆดินนะคะ หมักใบมะขามใบก้ามปูนะคะ หมักอะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะ หมักรวมกันใบไม้นะคะ หญ้าอะไรในบ้านเรานะคะ แต่วิธีการหมักนะคะ ต้องหมักด้วยปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยคอกก็ได้ปุ๋ยมูลวัวมูลขี้ไก่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มธาตุอาหารให้กับดินหมักของเรานะคะ ใช้มูลไส้เดือนก็ยิ่งดีนะคะ เพื่อนๆ ถ้าใครมีงบประมาณหาซื้อได้ง่ายนะคะ มูลไส้เดือนเป็นปุ๋ยที่มีฤทธิ์เย็นนะคะ ใส่ต้นไม้ต้นไหนก็สวยก็งามนะคะ เป็นปุ๋ยที่มีความว้าวมากๆนะคะ สวนสวยก็เคยใช้นะคะ แต่เนื่องจากว่าเรานะคะไม่ค่อยได้มีเวลาไปหาซื้อนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สวนสวยอยากนำมาแชร์แบ่งปันนะคะ ถ้ารักบอนสีรักต้นไม้นะคะ ก็อย่าพยายามทำอะไรกับเขาเยอะนะคะ อย่าย้ายบ่อย อย่าใส่ปุ๋ยเยอะนะคะ อย่ารดน้ำเยอะนะคะเพื่อนๆ